อืมหอมเลย เดี๋ยวใส่ปลาแดกก็เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ปลาแดกครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แสงแสงกำลังแสง ซิมครับวันนี้ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง นี่ครับมื้อนี้เราก็จะพามาเก็บเห็ดอีกแล้วครับ อันนี้เก็บผักติ้วไปไว้แกงนะครับ เมื่อกี้ก็ได้เห็ดเผาะหนังสามสี่ดอก แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ แต่ตอนนี้เรามาพ้อเห็ดเผาะฝ้ายครับพี่น้อง นี่ครับกำลังแตกงามๆเลยครับ บ่ได้เอาซ้อนมาครับพี่น้อง สิบ่บีบเลยครับ บีบแล้วเสียดาย แตกนี่สามดอกครับ อืม นี่ครับแตกหนึ่ง สองดอกครับ เดี๋ยวเรากลับมาพ้ออยู่นี่อีกครับพี่น้อง นี่ครับ แสงจักหน่อยนะครับ บังแสง นี่ครับ แตกกันขึ้นโค่นแล้วไหมครับ จะออกตั้งแต่ยามใด ลากออกแต่โดนแล้วครับ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ครับ บางหันยางมาเห็น เห็นไว้ สามสี่แตกครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นไหมครับ แตกยางงามเลยครับ สามแตก แล้วเก็บแตกนี้ก่อนเนาะ แตกเลิกครับนี่ ดอกอยู่เลิก นี่ งามๆเลยครับ นี่แตกน้อย เอาแตกน้อยพร้อม แตกน้อยกับดอกเริ่มใหญ่แล้วครับ นี่ก็นี่แตกหนึ่ง งามๆเลยครับ กำลังอ่อนๆ แล้วก็เห็นอีกแตกหนึ่งว่าแม่นแตกหนึ่งอยู่แถวๆนี้แหละครับ มีสองแตกครับพี่น้อง เห็นไหมครับ สองแตก แตกเลิกๆครับ ท้าไว้กับสีดอกใหญ่อยู่เลยครับ แต่มันบ่ได้มาดูไหมครับ ได้หลายมือจังได้มาไหมครับ แล้วเราก็มาพ้อว่าอีกหม่องหนึ่งครับพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บังแสงมาครับ เห็นอยู่นี่สองสามแตกครับ แตกงามเหมือนกัน นี่ครับพี่น้อง แตกยังงามเลยครับ นี่ครับแตกหนึ่ง แตกนี้เขาเสียไว้ครับ มันหน่อยปวด เก็บไว้ครับ อ่อนๆครับ นี่ครับแตกหนึ่ง แตกนี้เขาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพามาเก็บถ้าได้มาอีกไหมครับ นี่ อ่อนๆนะครับ หมูนี่ก็เห็นประมาณนี้ครับ แต่ถ้าว่างก็จะพาแกงเห็ดกลับไปถ้าเขาเขาว่างครับพี่น้อง เห็ดแล้ว นี่ครับ สิพาไปหาอีกหม่องนึงครับ ก่อนกลับบ้านครับ บ่หัน มาตัดยอดแตงโมครับ ก็เลยแวะหาเห็ดก่อนกลับบ้าน ก็คืออยู่ได้ครับ ได้อยู่ครับนี่ นี่ครับเห็ดเผาะที่เราได้มื้อนี้ครับ สิพามาแกงครับพี่น้อง นี่ล้างเรียบร้อยแล้วเห็ดเผาะฝ้าย กับผักอีตูครับ ผักติ้ว
เห็นแล้วหนี มีเป็นสองคน
นะครับ อ่อนๆนะครับ
กูจะพูดกูอยากคนอื่นไปนี่จากกู
อีกสองสามมื้อไปสั่นดิ
มาเอาโลด
ครับครับไปยัง
กูไปเบิกมาเงินก่อน ตัวสองอัน
ไปแล้วเด้อ
คือยังสี่ตัวสี่ร้อย เด็กมันสิออกบ่ออกคู่นี่ก็ออกคู่นี่
ครับผม
ยกขึ้น
ไปสั่นละ
เออ ยกขึ้นไว้ นี่ครับ
เจ้าน้อยยังมาเอา จะอยู่หม้องไหนดอกกูน่ะ
นี่ไป
มันเลขคู่นี้กูยันมัน
จับขึ้นอีก
เงินกูซื้อแต่ลอตเตอรี่
จับขึ้นนี่
นะมึงมือตัวไหนมึงก็ซื้อเอาตัวกูมักจังซี่
นี่ครับ
แต่สูเบิ่นเบิ่นผู้ถือที่ไหน
นี่ครับ เห็ดเผาะเฮา จะพาแกงครับพี่น้อง นี่เป็นเห็ดเผาะฝ้ายครับ ขาวๆนี่ อันนี้เห็ดเผาะหนังนี่หว่า เห็ดเผาะหนัง
ไปนอนไปนอนลูกบ่ทันแล้วเดี๋ยวไปนอนสักกัน
นี่ผักติ้วครับ ที่เราเก็บมาครับพี่น้อง ผักอีตูครับ
ที่ไปวัดจังไดนี่
ตะไคร้ครับ ใส่เห็ดเผาะครับ เดี๋ยวเราใส่ผักติ้วครับ อืมหอมเลย เดี๋ยวใส่ปลาแดกก็เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ปลาแดกครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แสงแสงกำลังแสง ซิมครับผม ใส่ไปตัวครับพี่น้อง นั่นแหละครับ